เอโยสวัสดีครับผมพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะครับวันนี้เราพามารีวิวรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะฮะเป็นเจ้าคันนี้เลย GPX DRONE หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับผมปี สองพันยี่สิบจุดยี่สิบเอ็ด เลยนะครับลูกค้านะคันนี้เดิมๆเลยนะฮะสวยๆจากโรงงานเลยนะครับชุดสีเป็นสีแดงนะฮะตัดดำนะสวยมากๆเลยคอนโซลดำๆนะครับลูกค้านะท่อเนี่ยเป็นท่อเดิมนะครับตัวนี้เป็นตัวสองวาล์วนะฮะรถสวยสภาพดีนะมีกระจกติดปลายแฮนด์แถมไปให้ด้วยนะครับผมอ่าไฟหน้าเป็นไฟหน้า แอล อี ดี นะครับ ดอกยางหน้าหลังมีมาให้พร้อมใช้งานครับลูกค้ารถอาจจะมีร่องรอยตามการใช้งานมาบ้างนะครับเป็นเรื่องปกติของรถมือสองเลยนะฮะแต่สภาพโดยรวมคือยังสวยๆอยู่เลยอ่าเงาเงาชุดสีแจ๊ดแจ๊ดแจ่มๆเลยนะฮะเครื่องข้างเดิมนะครับผมข้างไม่ดังควันไม่ไหลแน่นอนอ่าคันนี้ได้โช้คแต่ง วาย เอส เอส มาด้วยนะครับระบบไฟติดครบทุกจุดนะร้านเราตรวจเช็ค service ให้หมดแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์เจ้าคันนี้กันหน่อยดีกว่านะครับอ่าเจ้าคันนี้นะฮะลูกค้าเลขไมล์นะอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน โลนะครับผมอ่าเรามาฟังเสียงท่อกันหน่อยดีกว่านะอ่าคันนี้ท่อเดิมนะฮะอ่าประมาณนี้เลยนะครับผมอ่าเจ้าคันนี้นะฮะผมเปิดเสนอราคาขายไม่แพงเลยนะครับขายอยู่ที่ สามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับผมนะโอ้โหราคาหลุดแมปจริงๆเลยนะเจ้าคันนี้นะครับผมมีเล่มพร้อมเอกสารครบเลยนะฮะใครสนใจนะครับช่องทางการติดต่อจะอยู่ด้านบนเลยครับ